ดูช่องนี้ครับ ยอดวิวติดหลักสิบเยอะมากเลยหลายวิดีโอด้วย เพราะช่องนี้ได้ผู้ติดตามมาแบบตามมาตามกลับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ยอดวิวติดหลักสิบครับ สวัสดีค่ะน้องเบศเรียนไปนานมากๆ แต่ไม่เคยมารีวิวให้เลย ปรับเปลี่ยนตามที่น้องเบศบอกค่ะ แต่ว่าทำกับอีกช่องหนึ่งนะคะ วันนี้มาส่งรีวิวให้ค่ะ จากที่เคยได้ค่าคอมหลักสิบหลักร้อย วันนี้เริ่มมีความหวังแล้วนะคะ อ๋อ พี่เขาไปเปิดช่องใหม่ ไม่ได้ใช้ช่องนี้ที่ยอดวิวติดหลักสิบ แต่พี่เขาขอเอาไว้ไม่ต้องรีวิวช่องใหม่นะคะน้องเบสขอให้ได้ค่าคอมมากกว่านี้ก่อนค่ะ ค่าคอมจากช่องที่เริ่มทำแบบจริงจังค่ะ อันนี้ของเดือนที่แล้วค่ะ ติดแดงฉ่ำเลย เดือนแรกที่ทำแบบจริงจังครับ พฤษภาคมทั้งเดือน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ พอมาเดือนนี้เริ่มลงคลิปแบบจริงจังทำแบบสม่ำเสมอแนวทางของช่องไปในทิศทางเดียวกัน เปิดด้วยโปรโมชั่นกระตุ้นการขายและปิดท้ายด้วยการ call to action กระตุ้นการขายอีกครั้งหนึ่ง และเทคนิคการเลือกสินค้าแบบ A B C D ค่าคอมมิชชั่นเดือนมิถุนายน เจ็ด วันครับ แปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท บวกเพิ่มขึ้น แปดพันเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และนี่คือค่าคอมมิชชั่นวันเดียวที่เบสบอกครับ สี่หมื่นสามพันสองร้อย บาท เคยคิดเหมือนกันนะคะว่าลงเรียนแล้วจะมีโอกาสได้มารีวิวกับเขาบ้างไหม ลงเรียนไปหลายเดือนแล้ว แต่ช่องเดิมดันติดหลักสิบค่ะ เลยทิ้งมาทำช่องใหม่ ผู้ติดตามก็ขึ้นมาหลายพันเลยค่ะ พี่กุ้งย้ำอีกทีว่าเดือนที่แล้วพี่ได้ค่าคอมมิชชั่นเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่เดือนนี้ เจ็ด วันค่าคอมมิชชั่น แปดหมื่นสองพันแปดร้อย บาทครับ พี่กุ้งลงเรียนทั้งสองกลุ่มคอร์สเหมาเรียนครับ